จังหวัดลพบุรี มูลนิธิรามัญรักษ์ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระปริตรรามัญ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ เวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 28 พฤษภาคม 2566 พระเทพเสนาบดี เจ้าอาวาสวัดกวิศรารามราชวรวิหาร เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี มหานิกาย พระปัญญาวิสุทธิโมลี เจ้าอาวาสวัดพระนางจามเทวี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ธรรมยุต ประธานสงฆ์นายชัยวัฒน์ ชื่นโกสุม รองปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ณ โรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์แห่งที่ 2 ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โดยมีนายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ชาวไทยรามัญจากทั่วสารทิศ ประชาชนและพุทธศาสนิกชน เข้าร่วมในพิธี เชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์และน้ำจากแหล่งสำคัญในจังหวัดลพบุรีจำนวน 10 แหล่ง โดยประธานในพิธีได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ ธูปเทียนแพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประธานในพิธีถวายราชการะประธานสงฆ์ พิธีกรองน้ำมงคล พระสงฆ์รามัญจำนวน 10 รูป จาก 10 จังหวัด เจริญชัยมงคลคาถา เจริญพระพุทธมนต์พระปริตรรามัญ การที่พระสงฆ์มอญสวดพระปริตรเสกน้ำพระพุทธมนต์เป็นพระราชพิธีเก่าที่มีมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา ครั้งนั้นพระนเรศวรมหาราชทรงพาเอาหมู่ภิกษุและครัวรามัญเป็นอันมาก เสด็จกลับมาเมืองไทย โปรดเกล้าพระราชทานพื้นที่สำหรับปลูกบ้าน และพื้นที่สำหรับสร้างวัดถวายหมู่ภิกษุรามัญวงศ์และในรัชกาลนี้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงนับถือพระมหาเถระคันช่อง ว่าเป็นครูอาจารย์มาแต่เมืองหงสาวดี และได้มีความชอบมาก จึงพระราชทานฐานันดรยศให้เป็นสมเด็จพระสังฆราช แล้วทรงนับถือพระสงฆ์รามัญมาก แต่นั้นมาจึงได้เฉพาะให้อารัธนาถึงพระสงฆ์รามัญสวดปริตรในพระราชวัง นี่คงเป็นปฐมเหตุแห่งการที่พระสงฆ์มอญฝ่ายรามัญนิกาย ได้เข้าไปสวดพระปริตรเสกน้ำพระพุทธมนต์ในพระบรมมหาราชวัง ลุมาถึงแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงเลื่อมใสพระสงฆ์มอญอย่างยิ่ง เสด็จไปประทับกรุงลพบุรี 8 เดือนในฤดูแล้งทุกปี ก็ได้อารัธนาพระสงฆ์รามัญวัดตองปุให้ตามเสด็จขึ้นไปตั้งอารามชื่อวัดตองปุอยู่สวดพระปริตรถวายน้ำพระพุทธมนต์ทุกวัน อารามนั้นยังปรากฏจนทุกวันนี้ มูลเหตุของการนิมนต์พระสงฆ์มอญมาสวดพระปริตรเสกน้ำพระพุทธมนต์นั้น นอกจากความเลื่อมใสส่วนพระองค์แล้ว และการที่พระสงฆ์มอญเป็นผู้เคร่งครัดในวินัยพุทธบัญญัติแล้ว ยังมีอาคมแก่กล้า ดังเช่นมหาเถระคันช่องผู้นั้น